สวัสดีค่ะ บอกเลยนะคะว่าคุณ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ปุ๋ยจะบอกความลับนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ก็เลยหาโอกาสมาเจอกับทุกคนสักหน่อยชาว Dinjinda ทั้งหลาย เพราะว่าเห็นไหมอะพอมาเจอกันอีกทีปุ๋ยก็ตัดผมสั้นไปแล้วอะจำได้หรือเปล่าคะจำปุ๋ยได้หรือเปล่าจำได้เนาะ ก็คือ วันนี้ปุ๋ยจะบอกเหตุแห่งการสมปรารถนานะคะ เหตุแห่งการสมปรารถนา ซึ่งอันเนี้ยปุ๋ยเอามาจากใครรู้ไหม ไม่ใช่ บิลเกต ไม่ใช่มาร์คซักเคอร์เบิร์ก ไม่ใช่ไม่ได้ไปเข้าคอร์สออนไลน์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แล้วได้มา แต่มันแพงกว่านั้นอีกค่ะทุกคนค่ะ มันแพงกว่านั้นอีกก็คือปุ๋ยได้มาจาก พระพุทธเจ้านะคะ อันนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ก็คือว่าถ้าใคร จริงๆแล้วท่านสอนทุกเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดเล็บนะคะ เรื่องการอาบน้ำชำระ เรื่องการอาบน้ำ เรื่องการเข้าห้องน้ำท่านสอนทุกอย่างเลยนะ เนี่ยท่านสอนการตัดเล็บใช่ไหม ท่านสอนว่าตัดเล็บยังไง ก็คือเราควรตัดเล็บให้พอดีกับเนื้อนะคะ แต่ว่าปุ๋ยอยากสวย <laughs> ปุ๋ยก็เลย ทำบ้างข้างหนึ่งไม่ทำบ้าง ทำบ้างบางเล็บไม่ทำบ้างบางเล็บนะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็คืออ่ะเข้าเรื่องกันสักที เหตุแห่งการสมปรารถนานะคะ มีอะไรบ้าง ที่พระพุทธเจ้าบอกเนี่ย ท่านบอกว่าทำตามที่ท่านบอกเนี้ย ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลาภยศ ชื่อเสียง โภคทรัพย์ทั้งหลาย ท่านยังบอกอีกนะว่าถึงไม่อยากได้แต่ถ้าทำ ก็ได้จ้ะแม่ ก็มานะคะ ลาภยศชื่อเสียงโภคทรัพย์ เงินทองทั้งหลายก็ไหลมานะจ๊ะ เหมือนกับเรา โยนถั่วนะคะ ถึงเราไม่ต้องการให้มันงอก ก็งอกนะคะ ก็คือมีอะไรบ้าง อยากรู้แล้วใช่ปะว่ามีอะไรบ้าง มีแค่สี่อย่างเองนะ ก็คือ ศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญานะคะ ศรัทธาคืออะไร ศรัทธาคือ คือ เชื่อมั่น ศรัทธาในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ เชื่อในการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะ ศีลก็คือศีลห้า ศีลคุณครบหรือเปล่า วันนี้ศีลคุณครบหรือเปล่า สาม จาคะนะคะ ก็คือการให้ทาน การบริจาค การให้ทาน การละนั่นเอง ปัญญานะคะ ปัญญาในที่นี้ก็คือ การรู้ในอริยสัจสี่นะคะ การรู้ ความจริงของโลกใบนี้ การเกิดการดับนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า อนิจจัง อนัตอะไรหรอ แบบว่า คือมัน คือเรื่องจริงของโลกใบนี้ที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีการเกิดดับ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ นั่นเอง แต่ว่าถ้าเพิ่มไปอีกข้อหนึ่งนะ คุณจะไม่ใช่คนธรรมดานะ คุณจะกลายเป็นอริยะ อริยะคืออะไร ขอนอกเรื่องนิดนึง อริยะนะคะ ก็จะมี เป็นหลายระดับนะคะ แต่ว่าอริยะเนี่ยแปลว่าผู้ที่ไม่มีความ ก็คือเป็นเป็นบุคคลที่ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาคือเหมือนแบบ คือชีวิตจะไม่ตกต่ำก็คือ คือมองไกลกว่านั้นอีก พระพุทธเจ้ามองไกลกว่าแค่ชีวิตนี้ก็คือว่าคุณจะไม่มีโอกาสที่จะได้เกิดเป็นในในชั้นที่เออไอเขาเรียกว่าอะไรในภพภูมิที่ต่ำอ่ะก็คือไม่เกิดในอบายภูมิไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะคะ จะเกิดแต่มนุษย์เทวดาเนี่ยสลับกัน แต่ว่าแต่แต่ว่าแต่แต่อริยะแต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปเนาะก็ที่เขาเรียกว่าอะไรอะโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์เลยนะคะ นั่นแหละเข้าเรื่องดีกว่า ก็คือถ้าทำสี่อย่างนี้นะคะสี่อย่างนี้ ก็จะเป็นเหตุให้ทุกท่านสมปรารถนา ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองโภคทรัพย์ทั้งหลายนะคะ จะบังเกิดแก่ท่าน แต่ถ้าเพิ่มอีกอย่างหนึ่งที่ปุ๋ยบอกเมื่อกี้นี้ก็คือเพิ่มสุตตะ สุตตะก็คือเป็นการฟังธรรมนะคะคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ก็คือเพิ่มแค่เพิ่มตัวนี้เข้ามานะคะ ก็จะทำให้คุณเป็นปูหนทางสู่อริยะนั่นเอง อย่างปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยก็จะบังคับตัวเองว่าอย่างน้อย คือเราจะต้องฟังธรรมนะคะ อย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง หรือว่าแล้วแต่ใครตามสะดวกแล้วกันเนาะค่ะ ก็แล้วก็เราจะมีเคล็ดลับ เคล็ดลับมากกว่านั้นอีก เคล็ดลับที่คุณทำง่ายๆทำทุกวัน พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกเอาไว้เลยถ้าแบบอยากได้ พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้เลยว่าให้เราแค่ทำเจริญอานาปานสตินะคะ วันละสามครั้งเช้ากลางวันเย็น เนี่ยเป็นเหตุให้ทุกท่านสมความปรารถนา เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่เราเจริญอานาปานสตินะคะ หรือว่านั่งสมาธิ นั่งสมาธินั่นแหละ ก็คือว่าในขณะที่เรานั่งสมาธิเนี่ย เป็นการศรัทธาก็คือเชื่อเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ก็คือทำทำตามที่ท่านสอนนะคะ เป็นการทำทำความเพียร สอง ศีล ในขณะที่เรานั่งสมาธิ เรียนรู้การเกิดดับความเป็นจริงอยู่เนี่ย เราทำศีลของเราเนี่ยบริบูรณ์ เพราะว่าเราไม่ได้ฆ่าสัตว์ ณ ขณะนั้นเนี่ยจิตของเราอยู่กับลมหายใจใช่ไหมคะ เราไม่ได้ฆ่าสัตว์ ไม่ได้ลักทรัพย์ ไม่มีความ ไม่ได้ประพฤติผิดในกาม หรือว่าดื่มสุรา หรือว่าพูดอะไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นศีลของเราก็จะบริบูรณ์ สาม จาคะ การให้มันเป็นการให้ตรงไหน พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกเอาไว้ว่า บอกเอาไว้ว่าในขณะที่เราเรา รักษาศีลห้าเนี่ยคือถือว่าเป็นมหาทานเพราะว่าอะไรเพราะว่าแค่เราไม่ฆ่าสัตว์เนี่ย มันเป็นการ การให้ชีวิต ที่ถือว่า มีค่ามากกว่าการที่เรา คือแค่เราไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยเราให้ชีวิตไปตั้งเท่าไหร่แล้วเหมือนแบบยุงจะกัดเนี่ยเราไม่ตบแล้วแบบกี่ตัว ที่เราได้ให้ชีวิตเขาต่อไปนะคะ นั่นแหละนะคะแล้วก็ ปัญญาปัญญาก็คือรู้อริยสัจรู้ในความเป็นจริงนะคะ ก็คือ ในขณะที่เรานั่งสมาธิดูลมหายใจเนี่ยเราก็จะเราก็ต้องสังเกตลมหายใจใช่ไหมเราก็จะเห็นความเกิดดับว่า อย่างบางครั้งเนี่ยเรานั่งสมาธิเราคิดขึ้นมาเราแวบขึ้นมาเราก็เห็นว่าเอ๊ะมันคิดขึ้นมาเนี่ยสักพักมันก็ดับไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะบังคับมันได้ให้มันแบบอุ๊ยอยู่สิเราไม่อยากคิดเราไม่อยากทุกข์แล้วนะคะเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะนั่นมันไม่ใช่ของเรานะคะทุกอย่างที่เป็นร่างกายของเรานี้มันมันประกอบมันเป็นไปตามธาตุมันเป็นแบบว่า สัญสัญญาสังขารวิญญาณนะคะมันเป็นมันเป็น ธาตุหรือว่านามธรรมที่ประกอบให้เป็นร่างกายของเรานั่นเองค่ะก็ เพราะฉะนั้น แค่ทุกคนนะคะทำเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จถ้าอยากได้ สิ่งที่ทุกคนปรารถนานะง่ายๆเลยนะง่ายๆเลยก็คือแค่ทุกคนนะคะณทำสมาธินะคะหรือว่าดูลมหายใจอยู่กับลมหายใจ วันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็นนะคะจะเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณเลยเพราะว่าท่านสรรเสริญเอาไว้เลยว่าแม้ท่าน แม้ทุกท่านเนี่ยรู้ลมหายใจ เข้าออกเพียงแค่ชั่วละนิ้วมือละนิ้วมือเดียวนะคะถือว่าเป็นอานิสงส์ ถือว่ามีบุญเขาเรียกว่าสร้างบุญมีอานิสงส์เนี่ยมหาศาลมากกว่าการไปสร้างเจดีย์สร้าง วัดวิหารอีกนะคะละนิ้วมือคืออะไรละนิ้วมือก็คือการอย่างเงี้ยเงี้ยนะคะคือละนิ้วมือเดียวแค่นั้นเองเพราะว่าในขณะที่เรา คือละ ค่ะละนิ้วมือเดียวเพราะว่า นั่นแหละเราไปทำดูนะคะเพียงแค่ละนิ้วมือเดียวเท่านั้นเอง คุณอยู่กับลมหายใจคุณเพียงแค่ หายหายใจเข้าหายใจออกครั้งหนึ่งก็ได้แค่นี้คุณก็สร้างกุศลแล้วเพราะว่าณขณะนั้นจิตของคุณว่างคุณไม่ได้คุณไม่ได้คิดทำร้ายใครคุณไม่ได้คิดคือว่างจากกุศลและอกุศลเลยคือเป็นจิตที่ละเอียดอันสูงสุดแล้วนะคะค่ะวันนี้นะคะก็บอกเคล็ดลับ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เคล็ดลับสิ บอกความลับ ความ สมปรารถนานะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกคนมากเลย บางคนไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นปุ๋ยถึงบอกว่าทุกคนคนที่เข้ามาดูนะคะถือว่าเป็นคนที่โชคดีสำหรับใครคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ก็ได้โปรดช่วยกันแชร์นะคะช่วยกันแบ่งปันออกไปให้ทุกคนได้รับรู้นะคะเพราะว่าความลับ ความลับของการสมปรารถนาที่พระพุทธเจ้าบอกไว้อะที่เป็น เขาเป็น ศาสดาของศาสนาที่เรานับถือบอกเอาไว้อะมันแค่นั้นเองอะทุกคนคือเราทำสิ่งนั้นอะคือ เราก็สมปรารถนา มันง่ายแค่นั้นเองค่ะทุกคน อ่ะแต่ละคนคือคือขอเสริมได้ไหมขอเสริมได้ไหมคือเหมือนแบบว่าเวลาที่เราทำความดีใช่ปะไม่ว่าเราจะทำความดีอะไรก็ตามนะยิ่งสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราไม่ได้เราไม่ได้ คือเราไม่ได้รู้คนเดียวนะคือยังมีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีดวงจิตดวงวิญญาณที่แบบอยู่อีกหลายๆภพหนึ่งเขาก็รับรู้ด้วยนะคะเวลาที่เราทำความดีเวลาที่เขาเดือดเราเดือดร้อนอ่ะคือเขาก็อยากช่วยเขาก็อยากร่วมด้วยเพราะว่าเขาเห็นเราเป็นคนดีเขาเหมือนแบบมันเป็นอีกช่องทางนึงที่แบบเขาอยากจะร่วมบุญนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยแหละ ก็จะทำให้เรา สมปรารถนา นะคะ ทำไมต้องทำมืออย่างนี้ก็คือขอทวนอีกทีนะคะมีอะไรบ้าง อ่าศรัทธาสองศีลสาม จาคะ สี่ปัญญานะคะเพิ่มไปอีกข้อนึงเพิ่มไปอีกข้อนึงตรงนี้เพิ่มไปอีกข้อนึงนะคะสุตตะนะคะก็จะทำให้คุณได้เป็นทั้งอริยะนะคะแล้วก็ได้สมปรารถนานะคะเจริญทั้งทางโลกทางธรรมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะบ๊ายบาย